ครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีดูดตะกั่วกันนะครับอาจจะเสียงจะไม่ได้ยินนะครับ นี่นะครับก็คือใส่ถุงมือกันนะครับ ใส่ถุงมือกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เก็บมามันก็ไม่คุ้มนะ แล้วก็อย่าลืม อ่าอย่าลืมปิดจมูกด้วยนี้นะครับสารตะกั่วอันตรายนะครับ อ่าโอเค นั้นก็ เริ่มเลยครับ อ่านี่ก็กดครับกดเข้าไป ก็หัวแรง ก็จี้เข้าไป ถ้ามัน นี้แล้วก็ใส่ตะกั่วหน่อยหนึ่งแล้วก็ดูดนะครับ ทำความสะอาด เพื่อเราจะใช้งานต่อนะครับแล้วก็
ใส่กล่อง
ดูออกนะครับ
ใส่กล่องอันละสามสิบสองอัน จ้า
ถ้ามัน มันไม่ละลายก็ เอา จิ้มเอาตะกั่วแล้วก็ ใส่นะครับแล้วก็ มันเสร็จแล้วก็ ให้เร็วนะครับ มันละลายปุ๊บก็จิ้มตะกั่วเลย มันยังให้นิ่ง งั้นก็ ไปครับ ก่อนอื่นก็ มันมีตะกั่วนะครับ ก็ใส่จิ้มตะกั่วนิดนึงนะครับ ก็ ทำน้ำกันแล้วก็มันคุ้งเลย